ครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้ทางผู้ฟังนะครับได้มา พบกับผมหนุ่มแซนนิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของ ถามตอบ กับน้ำมังคุดแซนนิว วันนี้นะครับเป็นคำถาม ที่เกี่ยวกับ การผลิต นะเกี่ยวกับการผลิตนะครับ จากการที่ น้ำมังคุดแซนนิวนั้น เป็นน้ำผลไม้ ต้องมีการบริโภคเข้าไปนะครับทางท่านผู้ฟังนะครับก็สอบถามกันมานะครับเพราะอะไรที่ต้องเข้าปากไปต้องก็เรียกว่าต้องมั่นใจนะครับต้องเชื่อใจได้ว่าโอเคตัวนี้มีมาตรฐานสูงไหมนะครับ ก็คงเรียนนี้ครับว่า น้ำมังคุดแซนนิวนั้นนะครับผลิตจาก บริษัททาโก้ฟู้ดอินดัสทรีจำกัดนะครับสามารถดูที่ข้างขวดได้ นะครับโรงงานนี้เป็นโรงงานที่มีมาตรฐานสูงมากนะครับมีมาตรฐาน GMP นะครับซึ่งเป็นโรงงานที่ทันสมัยต้องมี GMP นะครับถัดมานะครับ ต้องมีมาตรฐานเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มก็คือมาตรฐานของ HACCP นะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับนะครับถ้าเกิดว่า โรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับพวกอาหารและเครื่องดื่มไม่มีมาตรฐานนี้ ไม่ได้ครับ ถัดมานะครับมีมาตรฐานของ Q Brand นะของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งระบุว่านะครับเป็นโรงงานที่ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ มาตรฐานต่อมาคือมาตรฐานฮาลาลนะครับก็คือตัวที่เป็นสินค้านะครับน้ำมังคุดแซนนิวนั้น นะครับคนที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถบริโภคได้ครับ นะสามารถบริโภคได้ และที่สำคัญนะครับโรงงานทาโก้ฟู้ดนะครับที่เป็นผู้ผลิตน้ำมังคุดแซนนิวนะครับที่ท่านนะครับรู้จักนะในขวดสีชมพูฝาสีทอง เป็นโรงงานที่ส่งออกนะครับ ประเทศที่มีความเจริญแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา กลุ่มสหภาพยุโรปนะครับหรือว่า EU ออสเตรเลียนะครับ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์นะครับซึ่งเหล่านี้นะครับเป็นประเทศที่มีมาตรฐานทางอย.สูงมากสคบก็สูงมากนะครับดังนั้นตัวนี้มั่นใจได้ครับเป็นมาตรฐานเดียวกันนะเป็นมาตรฐานเดียวกัน และที่สำคัญนะครับ น้ำมังคุดแซนนิวนะครับเรามีนะครับอย.นะครับจากกระทรวงสาธารณสุข กำกับอยู่นะครับทุกขวดนะครับตรวจสอบเช็คได้ นะครับ เรามีเอกสารกำกับด้านสคบหรือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคในการที่นำมาจำหน่ายนะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นการถูกต้องนะครับของอย.ที่ได้รับมาจากกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้นะครับน้ำมังคุดแซนนิวนะครับเราก็มีตัวที่เป็นใบตรวจสอบนะครับตรวจหาสารนะครับสเตียรอยด์ว่าไม่มีสเตียรอยด์เจือปนนะครับเพราะว่าก็มี หลายๆท่านนะครับสอบถามมาเหมือนกันว่าทำไมมาดูแลสุขภาพดีจังนะครับหลากหลายเหลือเกินนะครับมีสเตียรอยด์ไหม เชื่อมั่นได้ครับเชื่อมั่นได้นะครับแล้วก็มีการพูดกันอยู่นะครับ กันเยอะมากเลยนะครับว่า แซนนิวนะครับน้ำมังคุดแซนนิวนะครับเป็นของปลอมเป็นของปลอมนะครับท่านครับครับสามารถตรวจสอบได้นะครับผลิตจากโรงงานทาโก้ฟู้ด เรามีอย.นะครับกำกับมีสคบกำกับ ทำตัวที่เป็นของปลอมมาไม่ได้ละครับนะครับก็ต้องบอกนะครับว่า ถ้าเป็นนะครับน้ำมังคุดแซนนิว ที่มั่นใจในคุณภาพต้องอยู่ในขวดสีชมพูฝาสีทองขนาดนะครับ250 ซีซีนะครับทุกขวดนะครับต้องมีฟอยล์สีทองหุ้มอยู่นะครับถ้าเกิดว่าฟอยล์สีทองฉีกขาดไป ก็ต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ ต้องการนะครับตัวที่เป็นนะครับสินค้าที่มีคุณภาพน้ำมังคุดแซนนิวนะครับขวดสีชมพูฝาสีทอง ครับวันนี้ก็พบกับผมนุ่นแซนนิวในถามตอบนะครับในคำถามนะครับที่ทางผู้ฟังได้มีการสอบถามเข้ามา เดี๋ยวพบกับผมใหม่นะครับในวันถัดไปนะครับเกี่ยวกับถามตอบเกี่ยวกับน้ำมังคุดแซนนิวท่านใดนะครับที่มีคำถามที่ต้องการที่สอบถามเข้ามานะครับฝากคำถามนะครับไว้ได้ทางที่ทางดีเจนะครับหรือทางสถานีที่ท่านฟังอยู่นะครับพบกับผมใหม่ครับในวันถัดไป สวัสดีครับ